ขาดเลยดิขมหมดเลยเด้บัดทีนี้
หอดเพี้ยอันนี้ดีตัวนี้
เพียมัน
อ้าดีของแท้เลยวะ
ของแขวะนี่ได้มาของแขเลยตัวนี้
โอ้
โอ้สุดยอดเลยอยู่
แค่ไหน
นี่แม่นี่แม่ครูบานี่แม่
เออเออ
นี่นี่ของแขเลยมึงนี่ เขาแต่ต้องหาบงตัดดีๆก่อน
อันนี้ดีนี่นี่เพี้ย
นี่เพียเอาใส่ที่หลังเพียนะ
อันนี้บักเขีย
มะเขือ
อันนี้ฝาหม้อ
อืม
โอเค รู้เรื่องกระเบียงลาว
อืม โอเค
รู้เรื่องกระเบียงลาว เนาะ นึกว่าแต่มันไอ้เพี้ยอันนี้
อืมข้าวให้ตัวนี้ไว้นำ
อืม เดี๋ยวนี้ฝาหม้อแท้เนาะ
เมียนฟ้าหมอครับ
อ๋อ
นี่พี่ก็เห็นก็เป็นถ้วยว่าเป็นถ้วยนี่
นี่เด้ถ้วย
<laughs> อืม โอ้สุดยอดเลยกำลังดีว่ะ อืม นี่กำลังดีอยู่
เบิ่งสูตรคน จุจุปากเนี่ย ใส่ยกใส่เบิ่งเขากินจั่งซี้ติยกใส่จั่งซี้เลยติ
บ่
เอายกใส่เบิ่งเขากินจั่งซี้ติเอาลองเบิ่งติ
บ่ยก
ใส่กรอก
ใส่กรอกว่ะ
เออ ลองเบิ่งอ้ำเบิ่ง
บ่ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
บ่อ้ำติ
บ้ามามา
โอ้
นี่ว่าหอมแล้วบัดทีนี้ที่ข้างหม้อเลยเด้บัดทีนี้
ว่าแต่ยีอ้ำเลยเห็นดีนะ
จะเอาตัวนี้ลงก่อนเลยนี่เอาขัวกับพริกเลย เอาขัวกับกะของกะเครื่องแกง